ครับก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Digimon Chronicle Review กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้คุณก็อยู่กับผมแอดฮิโรชินะครับ ก็พบกันอีกแล้วหลังจากที่ cast เกม Digimon Story Cyber Sleuth ไปนะฮะ วันนี้เรามารีวิวกันกับเจ้า Digimon Adventure Premium Set นะครับ นั่นก็คือ Charatch ปะวะ อ่านว่า Charatch ปะวะ น่าจะใช่แหละ เออ มันคืออะไรในนี้ อ่า จากกล่องสีน้ำตาลที่เราเห็นกันในเพจนะครับ ผมก็เพิ่งได้เจ้านี้มารีวิวเหมือนกันนะครับผม งั้นเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า โอ้ อ่า ข้างหลังนะครับ อันนี้คือข้างหลังของกล่องนะครับ ก็คือ Digimon Adventure Digivice นั่นเองนะครับ มันเป็น Digivice นาฬิกา อ่า Premium Set นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น อ่า ลายของเด็กผู้ถูกเลือกทั้งแปดนะครับ แล้วก็ โลโก้ Digimon Adventure นะครับ ส่วน ตรง ข้างล่างกล่อง ตรงนี้ข้างๆกล่องก็จะเป็น Digimon Adventure Premium Set นะครับ อ่า แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น เด็กผู้ถูกเลือกทั้งแปดนะครับไม่ว่าจะเป็นไทจิ ยามาโตะ มิมี่ โคจิโร่ ทาเครุ นะครับ โซระ โจ แล้วก็ฮิคารินะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นแคช คาร์แลต ตรงนี้นะฮะ แล้วก็โลโก้ Digimon แล้วก็แมวเงิน นะครับ โอเค เรามาเปิดกล่องข้างในดีกว่านะฮะ ว่า รูปแพ็กเกจข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ สวยมากเลยฮะ เรียกได้ว่าข้างในก็จะเป็น อ่า พวก Digimon ของเด็กผู้ถูกเลือกทั้งแปดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกา คาบูมอนนะครับ อากุมอน ปิโยมอน เทนโตมอนนะครับ แล้วก็ อ่า พอมอน ปาตามอนนะฮะ ลอตมอน แล้วก็โกมามอนนั่นเองนะครับ ส่วนข้างในก็จะเป็นรูปของคุณนากาสึรุคาซึโยชินะครับ ซึ่งเป็นคน อ่า character design สำหรับ Digimon นะครับ คนวาด character นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อ่า การ์ตูนหลายๆเรื่องเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นดราก้อนบอลนะฮะ ก็เรียกได้ว่า เป็นภาพที่สวยมากเลยนะครับ เป็นภาพของไทจิแล้วก็อากุมอนนะฮะ ส่วนข้างในก็จะเป็นเหมือนกับ อ่า คู่มือ และนี่ก็คือ โอ้ นี่ก็คือ นาฬิกาทั้งแปดเรือนนะครับ เริ่มจากสีของไทจิยามาโตะโซระโคจิโร่แล้วก็ มิมี่โจ ทาเครุแล้วก็ฮิคารินะครับ เรียกได้ว่าสวยมากสวยมากสวยมาก ส่วนข้างในนี้ สายอยู่ไหน เพราะตรงนี้มันเป็นแค่ตัวเรือนนะฮะพอเปิดข้างในนี้ออกมานะครับ สายอยู่ตรงนี้ สายจะเขียนจะเป็นคำว่า Digital Monster นะครับ อ่านี่คือรูปแบบแพ็กเกจข้างในนะครับ โอ้ เรียกได้ว่าสวยงามมาก ก็ วิธีการ จะ เอาตัวเรือนนะครับใส่กับตัว ข้อมือนี่นะครับก็มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆเลยดีกว่าอ่าครับส่วนสายนะครับนี่เมื่อกี้แกะออกมาแล้ว ก็จะเป็นคำว่า Digital Monster นะครับ แล้วก็นี่เป็นตัวที่ ใช้ล็อกกับตัวเรือน ซึ่งตัวเรือนจะเป็นข้างหลังจะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเรือนก็ เรียกได้ว่าสวยมาก นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับปุ่มรีเซ็ตนะครับทางตามที่ คู่มือได้บอกไว้เพราะปุ่มรีเซ็ต ค่าต่างๆนะครับ แล้วก็ วิธีเสียบก็ เข้าไปก็จะเป็นประมาณนี้อ่า ล็อกปุ๊บ นี่เรียบร้อยนะฮะ อ่าพอล็อกเสร็จปุ๊บเราก็ ใส่นาฬิกาเข้าไป อ่า นี่ เอ้ยผิดด้าน ซะงั้น เสียบผิดด้านนะครับโทษทีแล้วดิ โอเคแต่ถูกด้านถูกด้านแล้วงานนี้ ไม่พลาดไม่พลาด อ่ะนี่พอมาให้เป็นอย่างนี้ฮะ แล้วพอใส่ก็ อ่ะพอใส่ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า เรียกได้ว่าก็พอดีข้อมือ ปกติ นะครับ เวลาดูก็จะเป็น ระบบดิจิตอลนั่นเองนะครับ ก็โดยรวมนะครับก็เรียกได้ว่า คุ้มกับราคาหรือเปล่า ผมวันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วแต่แล้วแต่คนนะครับเพราะว่านี้ผมไม่ได้สั่งไว้นะครับเป็นทาง แอดท็อปเซฟิลอสเป็นคนนำมาให้รีวิวนะครับ ก็เรียกได้ว่า อกสวยมากถ้าเทียบกับ ดูภายนอกนะครับ แล้วก็แพ็กเกจทำออกมาดีมากเลยนะครับผม โอเคส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่ที่เรียกว่าคุ้มก็คือเราได้ตัว Digivice ทั้งหมดแปดเรือนเลยนะครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นแค่กรอบเท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือรูปวาดนะครับ ไทจิอากมอนตัวนี้อ่า ก็เรียกได้ว่าเป็นของสะสมชิ้นหนึ่งนะฮะไม่ใช่ว่าหลายคนจะมีกันนะครับ ก็ใครได้ รูปวาดนี้ก็เก็บรักษาให้ดีๆนะครับ มันไม่ใช่หากันไม่ใช่ง่ายๆนะฮะ นี่ก็คือการ Review นะครับ Digimon Adventure Premium Set นะฮะ Charatch นั่นเองนะครับก็คือเป็นรูปแบบนาฬิกานะครับก็คือ Digivice ทั้งแปดตัวแล้วก็รูปของคุณนากาสึรุคาซึโยชินะครับผมซึ่งเรียกได้ว่า คู่ควรแก่การสะสมนะฮะใครที่สั่งจองเอาไว้ก็ อย่าลืมนะครับไปรับกันได้เลยนะครับแล้วก็ ใครอยากจะใส่ก็แล้วแต่ครับ อ่าแล้วแต่ว่าอยากจะใส่หรือไม่ใส่นะฮะแต่ผมคิดว่า อ่าเอามาสะสมก็เป็นของสะสมชิ้นหนึ่งที่หายากพอสมควรครับ ก็ใครที่ไม่ได้สั่งก็เรียกได้ว่าพลาดนะฮะรวมถึงแอดฮิโรชิเองด้วยก็ไม่ได้ไม่ได้สั่งนะครับผมเรียกได้ว่าก็ต้องขอบคุณแอดเซฟิลอนนะครับที่ นำเอา ของดีๆอย่างนี้มาให้ Review กันนะฮะ ก็เรียกได้ว่าไม่ว่าแอดจะสั่งหรือไม่สั่งก็ได้ของมา Review เช่นเคยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมนะฮะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตาม Digimon Story Cyber Sleuth ด้วยนะครับก็ต่อไปอาจจะเป็น อี พี ที่แปดแล้วก็เข้าสู่ Chapter ที่สามแล้วนะครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้แอดฮิโรชิแล้วก็ Digimon Chronicle Review ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ